พบกันแล้วผมหลวงเข้ม นี่วันนี้มาไอ้ไหลเล่มตะบันนี้มันยึดพอดีป่ามาเดินเที่ยวกันวันนี้ นี่ปากต่างข้าว อาหารอะไรเขาแม่ข้าว เดี๋ยวกัน มามามาอย่าแคบเดี๋ยวเดินเที่ยวกัน เดินไปทุดนุ่มไปออกไกล เล่มตานูนี่ทางนี่ทางไม่เขาเพิ่งทำอะไร แล้วก็เดินชมกันไปเรื่อยๆสักเดียว เร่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 ติวตัด มันหนึ่งเพน ตอนกองกลางเพน นู่เดินไปทุดนู่สักเดียว มามา พาไปเดินเล่นออกกำลังกายชมวิว ทิวทัศน์วันเย็นๆเขาเรียกว่าไอ้นี่ ปลายเล่มเลยเนี่ยทุกคนผมเดินมาจนสุด แล้วก็ยังนู่แยกไปซ้าย นี่ทางนี้แยก อ๋อฝั่งซ้ายฝั่งนู่นฝั่งขวา นู่นมันถึงแล้วเลยทีนี้ถึงเนี้ยเนี่ยผมเดินแยกไปทางฝั่งซ้าย มาทุกคน เดินชมวิวกันเล่นไม้วิวด้วย วิวด้วยด้วยมันเย็นเย็น คนน้อยแต่ว่าช่วง ไม่ใช่วันหยุด แต่ผมมาวันหยุดวันนี้ ก็เลยพามาเดินเล่กัน เนี่ยเดิน ชมบรรยากาศกันไป ใจเกยมากันผมก็ เดินใจไก่ตู้ เนี่ยนึงก็เลยเดินไปเรื่อยๆ เราไปทุดเตรียมน้อยไหม ทำตายได้เอื้อเลยแต่ว่า ตายได้เอื้อเลย ลูกก็ลั่งเขาเดินตามกันมา นี่ตรงนี้มันมาถึงตรงนี้มีซอยเหลาดิ มาเลยมาเลย ไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวกับทุกคนไม่ต้องแก้กลับพร้อมกันนักเดียวเนี่ยผมเดินลงมานี่นะ เดินลงมาไอ้ ริมชายหาดเลย นัว เดินมาริมชายหาด มาไป เดินเล่นเดินออกกำลังกาย อยู่อยู่อยู่ไม่ไกลกันกับท่านี่เตะผมอยู่เตะดับเพลิง อยู่แค่เดียว ตามลักเดินมากระทึ่ง วันเย็นๆเดินออกกำลังกายเดิน อืม นี่ช่วงนี้น้ำลงพอดี เนี่ยครับผมเดินมาถึงนี่แล้ว ชายหาด น้ำลงเลยนู้ เอง เนี่ยทุกคนดักเดียวผมจะพาเดินไปนุ่ม ไปนู่นเลยนู่นู่นู่ สุดนู่ นู่สักเดียวเดินไปนู่โค้งไป แล้วก็นู่ไปทุดนู่ แล้วก็ค่อยเดินลบ ค่อยกลับ เฮ้ยเดินมาได้ครึ่งทางไง นู่ เดินมาจากนู่เมื่อเดียวนู่นู่ เดินมาจากนู่ นู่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  แล้ว เนี่ยมาได้ครึ่งทาง ยังไกลมัน นู่ต้องเดินไปวัวเล่มนู่สักเดียว นู่นู่นู่ แต่ว่ามันต้องอ้อมไปทางนี้ นายเอื้อพอดีนู่คนเดินเต็มเม็ดก็มาออกกำลังกายกัน เดิน วันเย็นเย็น ยืดเส้นยืดสาย ผมอ้อยรักตัวนะอ้อยอะไรก็ว่าก้อยหมุกแป้งไม่รู้ไม่รู้อะไร นะ แล้วมาต้านเนี่ยได้ได้พอ เฮ้ยเนี่ยทุกคน เล่บรรยากาศแล้ว เดินมาพักเติมแล้วพบ ตรงนี้ผมหนังอยู่ หนังสักพักเดี๋ยวก่อยเดินต่อแล้ว เดี๋ยวก่อยเดินต่อไปพังตานู้เดี๋ยวพาไปเลยบอกตรงนู้นมันจะมีตีก็ตกปลาอะไร คนตกปลาก็ตกเที่ยวนู้ ไอ้นี่ก็เดินออกกำลังกาย ป้าไปเที่ยวเดินเล่แบบนั้นเล่นเล่น ลุยใต้เลย คนมันเริ่มน้อยเพราะว่าไอ้ เตรียมไอ้ โควิดมา แล้วก็ คนตกงานกันมาภูเก็ตแล้วก็ออกต่างจังหวัดกัน นั่นนะทุกคนเรือ เขตึงเนี่ยผมเดินมา เดินมาเขตึงเนี่ย ก็ว่ายเป็นทีละลึกเด็กไอ้สึนามินู่ ผมถามก็ว่าใช่มันเป็นบันนันเรือนก็ว่าว่ายบันนั้นเป็นทีละลึก ไม่รู้ ยกที่จริงแต่ก็บอกบันนั้นนัวคน มาเริ่มตายย่อยกันมาแล้วออกกำลังกายมันมีวงในกัน วงในนู้นก็วิ่งกัน แล้วก็ฐานี้ก็ เดินกันริม ชายเล อืม นู่ก็เริ่มทยอยกันมาไปกันแล้วทุกคนเดินกันต่อแล้ว นุ่มแหละไปถึงจุดนุ่มแหละ อย่าแค่ไปทุกคนกลับพร้อมกันผมบอกแล้ววันนี้ พามาเดินออกกำลังกายมั้ง กลับไปถึงกินข้าวได้แล้วนี่ก็ได้ออกกำลังกายวันนี้ ซื้อลูกเนียงไว้แล้ว แกงผงปลาผ่านเลย เอ้ยเนี่ยทุกคนเดินมาทุดแล้วทีนี้ เดินมาทุดปลายฐานี้แล้ว นัวเรืออยู่นู่นเลยเห็นไหมเดินย้อนกลับมานี่แล้ว อืมแสงแดดดีแต่ว่าแดดกำลังลงพอดี นัวเลยอาเตียน เห็นไหมทุกคนบรรยากาศ บายตาบายใจเดิน วันเย็นเย็น อ่าเห็นไหม นี่รอบใน รอบในก็มีคนวิ่งอยู่อ่า ไอ้นู่นรอบนอก นู่นรอบนอก ไอ้ครอบ อ่าครอบใจเลย รอบนอก ไอ้นี่เดินรอบใน หัวโค้งบอดีเลยตรงนี้มาเลยปลายก่อน เออแดดร้องดีจังเลยวะ อืม ชาวภูเก็ต ยินดีต้อนรับ ห้าตีหนังก่อนทักนิดทุกคนไป ห้าตีหนังเล่เขา เล่คนเดินกัน นัวตีหนังว่างอยู่อันนึง ไปหนังตรงนู้นตึงตักเดียวก็ งูไกลเหลาว่างเดินล้ม นี่แกจะบ้งไงผมเดินอยู่ อ่า ทุกคน ก็เคยมามั้งไอ้ นี่ผมว่าลุยแต่ก็เคยมาแต่ผมอะไรไม่ไกลก็ได้มาอืมเลยติดช่วยไป มงหน้าไปไว้หนัง เราไปจ่ายเดียว ก็มาหนังเสร็จแล้ว เดินกลับ ลบลังไปหาไหม หาตีหนังหาตีหนัง อืม เฮ้ยเนี่ยทุกคนมาหนัง หนังสักแป๊บแล้วเดี๋ยวค่อยเดินต่อ เออนัวบรรยากาศแต่เดินมาเดี๋ยว อืม เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเดินนี่มันเป็นรอบในไอ้เนี่ย รอบใน ไอ้นี่มันรอบ ดนใหญ่นี่ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วเห็นมาทิวทัศน์ อ่า มีที่เห็นไหม ให้เหนื่อยแต่ว่ามาวิ่งเราวิ่งแต่นู่นได้รอบนึง ก็มาแต่นี่ได้ร่อง เพราะว่ามันน่าเลยมันน่าวิ่ง วิ่งแต่นู่นคือไม่มีอะไรเลย บอกว่าลาก็ลาไปเลย แต่พอวิ่งแต่นี่ถึง มีมี สิ่งกระตุ้น ก็เลยเราวิ่งได้ไปเรื่อยๆแจ้งไม้เป็นแจ้งไม้ต่อตอนตรองเข้ามา อืม นี่แกท่องจะโบ้งเลยผมเดินอยู่ แจ้งแดดตรองไม้ทุกคนแจ้งแดดแต่ผมว่ามันตรอง ลบแจ้งแดดดิ อ่าเห็นไหมบรรยากาศ อืม เห็นไหมทุกคน เห็นไหมยังบรรยากาศ บอกว่าวิ่งเตะ ตะมัน รอบงอบมาทีนี้สามรอบ ยังแค้นได้ยังแค้นขึ้นฟื้นได้เดี๋ยวให้เลยบรรยากาศช่วยๆอ่ะมา ของนักวิ่ง นักเดินนักวิ่งออกกำลังกายกัน อืม เห็นไหม นี่ไล่จะวงไหนกันผมอยู่ อยู่ได้นานกันแล้ว ช่องเสกสามเสกเป็นรอย เออเห็นไหม เดินออกกำลังกายกันนะ แต่วันนี้มาเดิน มาเดินนะป่าทุกคนมาเดิน เป็นเพื่อนกัน เนี่ยเออ เดินเข้าวงตาหน่อยนู่นตานู่นก็วิ่งกัน คนนอก คนใน มันมีอยู่หลายเดิน นู่นตานู่น ใส่เล่ ก็มีก็ก็วิ่งอยู่ นี่ข้างในนี่ก็มีครอบครอบในครอบนอก อืม วิ่งกันอยู่เดิน ผมที่แรกไว้กับกำผมว่าน้าไม่ไหว เงียบเหนื่อย เดินอยู่นานแล้ว นัว ตานู่ก็วิ่งกันอยู่ มากันเป็นทีมเป็นทีมเป็นทีม อืม เนี่ยทุกคน ไม่มีอะไรมาก ใครเข้ามาแล้วก็เลยอย่าลืม ช่วยกดติดตามช่วยกดกระดิ่งให้กันเป็นกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อไปแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมว่าผมมีกลับก่อนแค่นี้ก่อนโอเคบาย